สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากิน ส้มตำ จะมีไก่ทอด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ไอ้ กะหล่ำผัด ใส่น้ำมันหอยนะคะ เอาไว้แก้เผ็ด รากคิ้วมีหน่อยนึง แล้วก็ชะอม ยอดนัว <laughs> เขาเรียกอะไรต้นนัว เนาะ เรามีนี่ กะหมู กรอบๆใหม่ๆเลยนะคะ เอาไว้ตรงไหนเอ่ย ไว้นี่เลยเนาะ <laughs> นี่ ว้าว ชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ วางข้างๆวันนี้ขอโทษขออภัยหลายๆเลยพี่น้อง เด็กมันกวน เด็กติดโควิดไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ เสียงดังดัง มาค่ะ มากินด้วยกัน มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน อันนี้ข้าวเหนียว จับจับ อืม กรอบมาก แกะมัดก่อน นี่แหละค่ะ จะกวนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ อืมยังดังอยู่เลย โอ้ย เว้ายากเลยเนาะ โอ้ยลืมเอาช้อนมาพี่น้อง คุยอย่างนี้ อื <laughs> ร่วงจากปาก ตำใส่มะกอกพี่น้อง อร่อยมาก อืม จะ อืมที่เขาเรียกกันอะไรนะต้นชะลด ยอดนัว เผ็ดเด้อพี่น้องเผ็ด ว้าว กินไหม เห็นไหม อืม อยากกินด้วย โอ้เผ็ด เป็นไงชะอมอร่อย เข้ากันค่ะ เราช้อนมาให้แม่หน่อย อืม ตำใส่มะกอก ปากหวาน <laughs> ส้มตำวันนี้ เดี๋ยวแฟนขอกินด้วย ต้องไว้ให้เขาเถอะ ขอถ่ายคลิปก่อนนะ มากินก่อน โอ้ ก็สุดยอดเลยพี่น้อง บนโต๊ะไม่มีที่วาง <laughs> ขอบคุณครับ กินอีกไหมข้าวอ่ะ อืม นี่แหละพี่น้อง ผัดใส่น้ำมันหอย อืม ไม่ได้กินนานแล้วพี่น้อง แซ่บ โอ้มะกอกเอามาจากบ้านนอกนะ เอามาจากร้อยเอ็ด อืม มาปั้นให้ อ่ะ นี่ อ่า นั่งกินไป อืม เสียงโคตรดังเลย เวลาถ่ายคลิปเมื่อไหร่เจอเมื่อนั้นพี่น้อง เวลาไม่ถ่ายคลิปไม่กวน จะถ่ายคลิปปุ๊บอ้าวมาละ ว้า คือแซ่บแห้งแท้มื้อนี้ <laughs> อืม ฟังเสียง อืม จำนำปลาแดก ของกินเยอะจัดพี่น้อง ไม่ได้กินนะ <laughs> เยอะ อันนี้มันเข้ากันเข้ากัน กับชะอม เข้ากัน โอ้ย เผ็ดเริ่ม น้ำมูกไหลละ อืม เผ็ดมากพี่น้อง เผ็ดสุดๆ แซ่บสุดๆ อืม นี่ยังไม่ลอง <laughs> อืม นี่เลยพี่น้อง ไว้ให้เราก่อน แล้วว่าอยากกินน้ำ แฟนอยากกินด้วยนะคะ แต่ไม่กล้าออกกล้อง <laughs> ก็เลยต้อง เว้นไว้ให้หน่อย <laughs> ลอง ลากคิวก่อน อันนี้รสชาติก็จะเป็นแบบ ต้นหอมนะคะ อืม ก็เข้ากันเหมือนกันนะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นก็คิดถึงน้ำน้ำพริกกากหมู เดี๋ยวจะทำกิน ข้าวกินไม่หมด อิ่มยัง อิ่มยัง <laughs> วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะขอกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะพยายามมาทำคลิปต่อๆไปนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเว้นไว้ให้แฟนวันนี้แฟนบอกว่าขอกิน ก็เลย <laughs> ไม่กล้ากินหมดนะคะเดี๋ยวเว้นไว้ให้เขากิน เขาไม่กล้าออกกล้องนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ